สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจน Canta VH5N นะครับอันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เราเปิดเครื่อง สวิตช์ตัวเครื่องครับ เครื่องจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาดูชุดอุปกรณ์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ เป็นกระปุกน้ำทำความชื้นนะครับ ตัวนี้นะครับที่เอาไว้เติมน้ำกลั่น sterile water นะครับ แล้วก็ มีสาย oxygen cannula นะครับที่เป็นลักษณะนี้ที่เสียบจมูกผู้ป่วยนะครับ ก็อันดับที่สามนะครับ ก็จะเป็นน้ำ sterile water นะครับ หรือน้ำกลั่นทางการแพทย์นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็นำกระปุกน้ำนะครับ เปิดฝาแล้วก็เติมน้ำลงไปในระหว่างกลางนะครับ จะมีขีดบอก maximum แล้วก็ minimum นะครับ อยู่ในระหว่างกลาง ครับ เติมน้ำเสร็จแล้วก็ปิดฝากระปุกให้แน่นนะครับ อย่าให้ปีนเกลียวนะครับ แล้วก็นำกระปุกนะครับวางไว้ที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ จะมีที่พักของกระปุกน้ำนะครับ ยางรัดอยู่ ครับ เสร็จแล้วก็ต่อสายซิลิโคนออกซิเจนตัวนี้นะครับ เข้าที่ช่อง โอ ทู นะครับ ก็คือช่องนี้ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้สาย oxygen cannula นะครับ เส้นนี้นะครับ ต่อเข้าที่ด้านข้างของตัวกระปุกนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการต่อ นะครับ ก็เข้าช่อง โอ ทู ตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการพ่นยานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ในการพ่นยาอีกชุดหนึ่งนะครับ อุปกรณ์พ่นยามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสาย ออกซิเจนนะครับ oxygen tube นะครับหนึ่งเส้นนะครับ หน้ากากสำหรับพ่นยา แล้วก็กระปุกสำหรับเติมยานะครับ วิธีการใช้ก็คือเติมยาที่คุณหมอ ให้มานะครับ หรือตามที่แพทย์สั่งนะครับ เข้าไปในกระปุกตัวนี้นะครับ เปิดฝา แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ อย่าให้ปีนเกลียว เสร็จแล้วก็นำหน้ากากนะครับ สวมใส่ที่ด้านบนของ ตัวกระปุกนะครับ จะเป็นล็อกของมัน เสร็จแล้วก็นำสาย oxygen tube นะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านเล็กตัวนี้นะครับ ก็ต่อเข้าที่ด้านล่างของตัวกระปุกนะครับ เติมยา ส่วนช่องพ่นยานะครับ จะอยู่ช่องนี้นะครับ ถัดจากช่อง oxygen outlet นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เปิดฝาของตัว nebulizer outlet นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลมเปล่าๆนะครับ ไม่มีออกซิเจนออกมานะครับ ใช้สำหรับพ่นยาเท่านั้นนะครับ ถ้ามีตัวยาอยู่นะครับ ก็จะมีควันเอ่อเป็นหมอกไอครับระเหยออกมานะครับ ก็ใช้จนกว่าตัวยาจะหมดเสร็จแล้วก็นำอุปกรณ์ไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำในการใช้งานนะครับ ก็คือในเรื่องของ กระปุกน้ำทำความชื้นนะครับ ตัวนี้ก็ให้ใช้น้ำเป็นวันต่อวันนะครับ แล้วก็ล้างอุปกรณ์ทุกวันนะครับ ก็คือล้างตัวกระปุกนะครับ ส่วนสายออกซิเจนสาย cannula ตัวนี้นะครับ ที่ต่อเข้ากับผู้ป่วย ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ ก็คือตรงปลายสายเริ่มเหลือนะครับ หรือว่าสายเริ่มแข็งก็ให้เปลี่ยนได้แล้วนะส่วนต่อมานะครับ เราจะมาดู ในเรื่องของการดูแลเรื่องของไส้กรองนะครับ ก่อนจะเปิดฝาไส้กรองที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็ให้ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ก่อนที่จะดูแลไส้กรอง ไส้กรองจะอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ไส้กรองจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เปิดฝาออกมา ไส้กรองจะมีสองชั้นนะครับ ชั้นแรกนะครับเป็นแบบหยาบนะครับ แบบหยาบก็คือให้ล้างทำความสะอาดทุกสัปดาห์นะครับ ผึ่งลมให้แห้ง นะครับ ส่วนนี้ก็จะมีสำรองอยู่ใน กล่องอุปกรณ์หนึ่งชุดนะครับ ส่วนไส้กรองแบบละเอียดจะอยู่ด้านในนะครับ ก็หมุนฝาที่ปิดออกนะครับ ไส้กรองแบบละเอียดจะไม่สามารถล้างได้นะครับ ดึงออกมาจะเป็นกรองกระดาษนะครับ ตัวนี้ให้เปลี่ยนทุกหกเดือนนะครับ ไม่สามารถล้างได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนก่อน กำหนดก็ได้ครับ ว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ แล้วก็จำนวนฝุ่นนะครับ มีเยอะมีน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วก็ปิดเข้าที่เดิมนะครับ ส่วนการตั้งตัวเครื่องนะครับ ก็ให้ตั้งจากห่างจากฝาผนังอย่างน้อยสักหนึ่งฟุตนะครับ บริเวณรอบๆตัวเครื่องใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ มันมาเช็ดเป็นประจำนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องจะดูดอากาศรอบๆตัวเครื่องนะครับ เข้าไปผลิตออกซิเจนนะครับ บริเวณรอบตัวเครื่องก็ควรจะสะอาดนะครับ โอเค แล้วส่วนต่อมาเรามาดูในเรื่องของ จอแสดงผลนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ในการใช้งาน โอเคครับ มาอยู่ในส่วนของเรื่องของการจอแสดงผลนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ต่างๆนะครับ ก็จะมีไฟการแจ้งเตือนนะครับ เวลาเครื่องทำงานนะครับ ปกตินะครับ ก็จะมีไฟสีเขียวนะครับ ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม โอ ทู ตัวนี้นะครับ ก็คือออกซิเจนในระดับที่มาตรฐานอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นไฟ alarm นะครับ การแจ้งเตือนเครื่องขัดข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ ก็จะขึ้น alarm ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นอัตราการไหลของออกซิเจนนะครับ ในเป็นเป็นเรื่องของ flow นะครับ เวลาการปรับก็คือการหมุนตรง ตัว วาล์วตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับ อัตราการไหลของออกซิเจนนะครับ ตัวนี้เป็น dial นะครับ ก็ปรับได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ปรับได้ต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ถึง หก ลิตรนะครับ สูงสุดคือ หก ลิตรนะครับ เรามาดูส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น เวลานะครับ ที่เปิดณปัจจุบันนะครับ ก็คือตั้งแต่เปิดเครื่องสวิตช์มานะครับ เปิดแล้วหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าปิดสวิตช์ของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะถูกรีเซ็ตกลายเป็นศูนย์นะครับ ส่วนต่อมานะครับโดนด้านล่างนะครับของเวลา real time นะครับ หรือเวลาที่เปิดปัจจุบันก็คือเป็น total time นะครับ ก็คือเป็นยอดรวมชั่วโมงการใช้งานนะครับ ก็คือผ่านการ คิว ซี มาแล้วนะครับ สองชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าอายุการใช้งานของเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ ใช้งานมาแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับของตัวนี้ก็คือมีเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนแจ้งเตือนนะครับเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนนะครับระดับมาตรฐานนะก็อยู่ที่แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบห้านะครับหรือว่า เก้าสิบสามบวกลบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับส่วนตัว dial ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันการตั้งเวลาด้วยนะครับก็คือปุ่มตรงกลางที่เป็นบวกลบเวลาการตั้งเวลานะครับเราก็กดลงไปนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นรูปนาฬิกาทรายนะครับแล้วก็ขึ้นสิบนาทีนะครับสามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่สิบนาทีนะครับถึงห้าชั่วโมงโดยการกดปุ่มตรงกลางนะครับ